พอถอนหญ้าใส่ปุ๋ยใหม่ เราก็เตรียมปลูกผักอื่นๆเพิ่มเติมอีกหลายอย่าง นี่ก็คือ หัวหอมที่เราเก็บไว้นะ รอให้งอก แต่คือน้องไม่งอกก็คือ แต่ก็เอามาจะมาปลูกลงในแปลงเหล่านี้นะ เนี่ยก็คือปลูกประมาณกระถางละ 2-3 ต้น คือไม่ต้องปลูกเยอะ เพราะว่าเราใช้น้อยกินน้อย เราก็จะปลูก แล้วก็สาระแหน่นี่เราจะขยายต้นพันธุ์ออกมาเป็นกระถางเล็กๆเล็กๆอีกหลายกระถาง คือซึ่งเราเองอาจไม่กิน แต่ก็คือแบ่งปันเพื่อนบ้านได้ เพราะว่าการปลูกผักเนี่ยส่วนมากตัวของเราเองเนี่ยไม่สามารถกินหมดได้หรอกเนี่ย อย่างนี้นะ ก็จะใส่ กาบมะพร้าว ปุ๋ยคอกลงไป เสร็จแล้วก็เนี่ยใส่ดินดำ ดินดำที่เป็นดินที่เรา เก็บไว้นี่แหละ แล้วก็ผสมผสม จากนั้นก็คือรดน้ำแล้วก็ปลูกผักลงไปได้เลย เนี่ย ทุกกระถาง ถ้ากระถางไหนแบบดินแข็งมาก เราก็จะพรวนดิน พรวนดิน พรวนดิน การพรวนดินแล้วค่อยใส่ปุ๋ยนี่จะช่วยได้มาก รากต้นผักก็คือจะขยายและหากินสารอาหารได้อย่างดี เนี่ยเราปลูกต้นหอม ต้นพริก หรือว่าต้นอะไรก็แล้วแต่นะ คือเราจะไม่ปลูกแบบกระถางเดี่ยวนะ เราจะปลูกแบบรวมกระถางยกเว้นต้นกระเพรา เพราะกะเพราควรจะปลูกแยกกระถางเลย กะเพราอ่ะน้องมีรากเยอะมากเลย แล้วก็ ดินที่ปลูกอ่ะ ก็จะมีแต่รากกะเพราต้นอื่นๆ ไม่สามารถอยู่ด้วยได้เนี่ย เวลาพรวนดินเสร็จเราก็ใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยอย่างนี้ทุกต้นเลยนะ หลังจากนั้นเราต้องมีการรดน้ำด้วยนะ ถ้าใครใส่ปุ๋ยแล้วไม่รดน้ำ บางครั้งเขาจะเรียกว่าปุ๋ยเค็มเกินไปอาจจะทำให้ต้นพืชผักของเราตุยได้นะ เนี่ยเราก็จะใส่ปุ๋ยปุ๊บเราก็จะคน เมื่อสักครู่ที่เราทำครั้งแรกก็จะเป็นการปรุงดินนะ แต่อันนี้ใส่ปุ๋ยสำหรับต้นผักที่เติบโตแล้ว การปลูกผักเนี่ย ถือว่าง่ายนิดเดียวนะ ถ้าใส่ใจ แต่สำหรับเราเองคือเราปลูกแค่เล็กๆน้อยๆ เพื่อจะบริโภคหรือเพื่อจะกินในครัวเรือนของเราเท่านั้น ไม่ได้ปลูกเพื่อการเขาเรียกเกษตรเชิงพาณิชย์อะไรอย่างนี้ไม่ใช่ ปลูกเพื่อกินและแบ่งปันเท่านั้นเอง หลังจากที่เตรียมดินเสร็จแล้วก็มาตัดจุกหอมแบบนี้นะ ที่เน่าเสียอย่างนี้เราจะไม่ทิ้งแล้วเดี๋ยวเราจะใส่ลงไปในแปลงแล้วเพื่อเป็นปุ๋ยอีกทีหนึ่งหลังจากนั้นเราก็จะนำไปปักชำประมาณหลุมละประมาณกระถางที่เราทำหลุมๆไว้เนี่ยนะ ประมาณ4ต้นหรือ3ต้นหรือ2ต้นแล้วแต่สถานที่นะ เพื่อที่ว่าเวลาผักต้นหอมของเราเติบโตขึ้นมาเราจะทยอยแบ่งปันกินเช่นเรามีอยู่แล้วเห็นไหมคะต้นที่มีอยู่แล้วเนี่ยเราก็จะ กินได้ณปัจจุบันเลย แต่ส่วนต้นที่เรากำลังจะปลูกเนี่ยคือทยอยทยอยทยอย เพื่อวันพรุ่งนี้มะรืนมะเรื่องอะไรประมาณนี้นะ ถ้าใครดูคลิปที่แล้วของเรา เราจะปลูกแบบเยอะมาก อันนั้นคือเราปลูกนโยบายคือเอาหัว ถ้าเวลาเราปลูกเยอะเนี่ย เราจะได้เก็บหัวหอมเนี่ยไว้กินได้ เราเคยปลูกแล้ว เราได้หัวหอมเยอะแล้ว ก็กินได้หลายเดือน หลังจากนี้เราก็คือปลูกเพื่อจะกินต้นนะ เราก็จะปลูกจำนวนน้อย ถ้าปลูกเอาหัวต้องปลูกเยอะ ถ้าปลูกเอาต้นต้องปลูกน้อยน้อย และสิ่งสำคัญในการปลูกหอมเนี่ยนะ คือคุ้มค่านะ เพราะว่าไม่เคยมีเสียหายหรือไม่งอกหรือตุยสักต้นเดียว คือปลูกแล้วได้กินแน่นอน นี่หลังจากปลูกเสร็จนี่ประมาณนี้เลย เราก็จะเตรียมสายยางมาเพื่อจะรดน้ำเนาะ เนี่ยเตรียมสายยางมาเพื่อรดน้ำ ก็รดน้ำให้ชุ่มฉ่ำ แต่ไม่ให้แฉะเกินไปนะ เพราะว่าต้นผักหรือต้นอะไรที่เอามาปลูกใหม่ๆเนี่ย เราไม่ควรให้เฉอะแฉะเกินไป เหตุผลน้องอาจจะเน่าได้นะ หัวน่ะจะเน่าไป หัวหอมจะเน่า หลังจากรดน้ำเสร็จก็ประมาณนี้เลย เนี่ย แค่นี้ก็หลังจากที่ปลูกเสร็จไม่ใช่สวยงามเพลิดเพลินตาอย่างเดียว เราจะได้มีผักสดๆใหม่ๆกินด้วย วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บาย